ผลงานให้ออกมาสวยงามมากยิ่งขึ้น
เปิดเสียงนะเปิดเสียงนะ
การทำงานในรูปแบบนี้จะเป็นอย่างไรเรากูรูพร้อมแล้วที่จะมาแบไตไอเดียให้คุณผู้ชมได้ฟังกันใน Get to the Point ช่วงนี้เลยครับ
จำ ได้เลยมือหยิก
อืม
ทำคนเดียวเองเหรอ เขาเลยไม่สัมภาษณ์คนอื่น
สัมภาษณ์คนอื่นด้วย
จริง ๆ แล้วถ้าโจทย์เนี่ยคือตัว Imaginary เนี่ยจริงๆเรา develop ตั้งแต่คอนเซ็ปต์ของ
อันนี้เป็น
product
creative
มาร่วมกับลูกค้า
คนไหน
ก็คือว่า
คนไหนเขี้ยว
ไอ้ตัว Imaginary เนี่ยมันจะขายเรื่องกลิ่นความหอม ในแง่ของไอเดียแล้วก็มาเลยมาคิดกันว่าไอเราจะเล่าเรื่องความหอมเนี่ยความหอมเนี่ยคืออะไรที่ไม่เคยมีคน
คนละที่กัน
พูดถึงประเด็นนี้มาก่อน
เป็นครีเอทีฟมาไง
ก็เลย
แล้วก็มา
ก็เลยเอองั้นเอา
ให้ production house อีกที
มาเป็นคอนเซ็ปต์ก็เลยตั้งชื่อว่า Imaginary
Message หลักๆ เนี่ยคือมันเกิดจากมันเป็น product ผู้หญิง เรามองว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่sensitive เรื่องจินตนาการค่อนข้างไวกว่าเพศชาย
ทำไมต้องเป็น stop motion ใช่ไหมครับ อย่างที่ที่เราพูดไปตอนแรกครับว่ามันมาจากเราเริ่ม develop อ่าตัวสินค้ากับลูกค้ามาตั้งแต่แรกนะฮะมันก็สิ่งแรกที่เราทำก็คือ packaging คือตีมาจากคอนเซปต์ของตัว product อีกทีหนึ่งอะฮะคราวนี้พอมันเป็นตัวขวดมาเนี่ยมันเป็นขวดเปล่าใช่ไหมครับ แล้วก็ให้แปะสติกเกอร์ลงไป มันเริ่มมีการแบบ ดี ไอ วาย ครับเป็นเริ่มแบบให้เขาไม่เราไม่ได้บอกว่าขวดมันต้องเป็นดีไซน์อย่างไหน คือให้เขาเริ่มทำเอง เพราะฉะนั้นมันก็มาสู่ไอเดียของหนังก็คือมันจะเป็น scrapbook พอ scrapbook เสร็จเนี่ยทาง production มันก็เลยต่อไปเป็นว่ามันต้องเป็นเหมือนอะไรที่มันดูเป็นทำมือ มันก็ถึงมาเป็น stop motion อีกทีหนึงมันก็นี่เรื่องราวมันก็จะเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับผู้หญิงดูเป็นแบบโลกส่วนตัวของผู้หญิงดูหวานหวานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่ากันว่าผู้หญิงอ่อนไหวและอ่อนโยนกับทุกสัมผัสและเพียงกลิ่นไอที่กระทบตรงปลายจมูก
ลักษณะของภาพเนี่ยโดยธีมของของหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความหอมเรื่องของกลิ่น ก็จะใช้เรื่องของดอกไม้ เรื่องของผีเสื้อ เรื่องของบรรยากาศต่างๆ เรื่องของสีโดยรวมก็จะประมาณ
พี่นนท์ไง
ให้หนังเนี่ยดูกลมกลมกลืนกัน
ก็จะเริ่มมีการ
ใช่
วาง
ที่ทำงานพวกครีเอทีฟ
พวกท้องฟ้าภูเขาเป็นเป็นลายเส้น drawing อะครับ ก็เขียนเขียนด้วยมือเลยครับ
พี่จอนพี่จอน
พอเขียนได้ได้ตรงเส้นตรงนี้ปั๊บก็เอาเข้าไปในเอ่อโปรแกรมสามมิติ เพื่อเพื่อจะได้มุมมองที่เป็นเป็น ทรี ดี ครับ เป็นสามมิติแบบนี้ครับ สำหรับซีนนี้นะครับ ก็ได้รับ brief มาฮะก็เป็นแบบว่าเป็นช็อตกลางคืน เป็นลักษณะลายเส้น แล้วก็มี เป็นลักษณะ stop motion อะไรอย่างเงี้ยครับ จากซีนเนี้ยก็จะได้เห็นว่าเราก็จะถ่ายไปด้วย speed ที่ปกติฮะก็จะค่อยๆเพิ่ม element ขึ้นเข้าไป เราก็จะเพิ่มพวก ภาพลายเส้น ก็คือ
มีชื่อนะ
คอนเซ็ปต์ก็คือวาดมือลงไป แล้วก็ ลองให้ผู้กำกับตรวจดูในขั้นต้นว่า เออแบบนี้ชอบไหมลักษณะภูเขาอย่างนี้ ลักษณะต้นไม้อย่างนี้ ใบไม้อย่างนี้ใบหญ้าอย่างนี้เราก็ draft ส่งไป แล้วพอได้ที่ลงตัวแล้วเนี่ยเราก็มาลองใส่กับ footage ที่เราถ่ายมาภูเขาครับ แล้วก็เริ่มปรับเลเวลให้มันมืดขึ้น แล้วก็ใส่พวกหญ้า foreground หญ้า background เข้าไปนะฮะตอนแรกก็จะ smooth แล้วเราก็จะมามาทำเป็น stop motion ทีหลัง
ด้วยความที่เป็น Oriental Princess เนี่ย คือคอนเซปต์ของเขาเนี่ยจะแข็งแรงอยู่แล้ว คนทำ ซี จี มีหน้าที่แค่ ทำ visual ออกมาทำภาพให้ออกมาเพื่อ support คอนเซปต์ของเขาให้ให้มันส่งให้ไปถึงสิ่งที่เขาอยากจะบอก สิ่งที่เขาอยากจะสื่อออกมาว่าโอเค เราอยากให้คนที่ดูเนี่ย รู้สึกถึงกลิ่นรู้สึกถึงความหอมรู้สึกความหวานของผู้หญิงที่แต่ละคนเนี่ยมีได้ด้วยจินตนาการของตัวเอง อย่างมีบูธมีอะไรก็ก็ก็ไปดูรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยที่แข็งแรงต่างหากที่ บวกกับภาพที่เขาต้องการอยากให้ออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเอามา support ทำให้มันแข็งแรง
หน้าผมบอก มีประกายของนี้อ่ะ
จริงๆ ตอนทำก็เขาคาดหวังให้มันมันดีทุกงานอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่ตอบกลับมาก็จริงๆก็ก็รู้สึกดีที่ที่ผู้หญิงชอบนะเพราะเราเป็นผู้ชายเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจะทำถูกใจเขาแต่ก็พยายามเต็มที่พยายามให้ดีที่สุดอยู่แล้วในทุกๆงานที่ทำของตัว Oriental Princess นะครับเพราะว่า อยากให้ผู้หญิงชอบจริงๆ ซึ่งพอถามคนที่ดูก็ก็ส่วนใหญ่ก็ชอบมากอะไรเงี้ยมีคนแบบอย่างใน Facebook เนี่ยก็จะมีคนมาแบบเฮ้ยชอบหนังน่ารักมากเลยอะไรเงี้ยฮะก็โอเคหายเหนื่อย ครับ
ภาพสวย ไอเดียดี กราฟิกเท่ คือสูตรผสมที่ลงตัวของ Oriental Princess ที่ไม่ว่าจะหยิบมาใช้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็ยังคงเรียกความน่าสนใจได้อยู่เสมอๆ จบจากเรื่องของ ที วี ซี ไอเดียเก๋กันไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาไปทำความรู้จักกับกามิกาเซ่